สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ทะเลสาบเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าคืนนี้สาวตุ้มจะไหลนะ ขณะนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แต่ก็มีผู้คนยังเดินรับลมกันอยู่นะ ฟ้าแลบแป๊บๆนะคะ แต่ไม่มีฟ้าร้อง ถามว่ากลัวไหม ที่นี่ไม่น่ากลัวค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีอะไรน่ากลัว เหมือนที่เมืองไทยนะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะ พี่สาวตุ้มกลัว แต่ที่นี่ผู้คนเขาไม่ได้จะมาทุบหัวเอาโทรศัพท์ หรือแย่งกระเป๋าหรือว่าลากไปข่มขืนอย่างนี้นะคะ พี่สาวตุ้มตั้งแต่มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็เลยไม่กลัว ก่อนหน้านั้นหมายถึงก่อนที่ลูกๆยังเล็กอยู่พี่สาวตุ้มกลัว ตอนหลังมาก็เวทมนต์แก่กล้า <laughs> ความกลัวก็ลดลงนะคะ มีฟ้าแลบด้วยนะคะ พี่สาวตุ้มให้ดูมุมกว้าง ก็เลยเอากล้องนิ่งๆเอาไว้เพื่อที่จะให้เห็นฟ้าแลบนะคะ ฟ้าแลบบนผิวน้ำมันก็สวยดีนะ ที่นี่เป็นท่าเรือส่วนตัวของผู้ที่มีเรือนะคะ ท้องฟ้าสวยเชียวค่ะ เดี๋ยวจะมีฟ้าแลบนะคะ ก็จะมืดประมาณนี้แต่ไม่น่ากลัว ถ้าดูจากภาพแล้วเหมือนกับน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวเลย ยังมีผู้คนอยู่ ยังมีคู่รักที่มานั่งพลอดรักกันนะ สาวตุ้มก็มานั่งอยู่ตรงแหลมที่ยื่นออกไปในทะเลนะคะ ก็ไม่ได้สนใจคู่รักเขาหรอกนะว่าเขาจะทำอะไรกัน เพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เขาก็คงไม่ทำอะไรนอกเหนือไปจากการยืนคุยกันนะคะ เพราะว่า มันไม่ใช่สถานที่ที่จะต้องมาควักมาล้วงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือคฤหาสน์ที่พี่สาวตุ้มเคยพาไปเที่ยวนะคะ มองมุมสูง เขาก็จะเปิดสปอตไลท์ ให้ได้เห็นจากไกลๆ เดี๋ยวขาขึ้นพี่สาวตุ้มจะขึ้นทางนู้นนะคะ เพื่อที่จะให้ชมว่าไฟสปอตไลท์กลางคืนสำหรับคฤหาสน์ จะสวยไหม แล้วก็คฤหาสน์หลังข้างกันที่เป็นคฤหาสน์ร้างนะคะ ใครที่มาชมคลิปพี่สาวตุ้มตอนต้นๆจะทราบว่าตรง นั้นจะมีคฤหาสน์ร้างอยู่หลังหนึ่ง ซึ่ง พี่สาวตุ้มไม่มั่นใจว่ามีคน พักอาศัยอยู่ในนั้นหรือเปล่า เพราะว่าชั้นล่างเนี่ยจะมีผ้าม่าน เก่า ถือว่าเก่านะ อยู่แล้วก็หน้าต่างก็เปิดชั้นล่าง แต่ว่าห้องถัดมาหน้าต่างก็ปิดตลอด ทั้งพี่สาวตุ้มผ่านไปทางนั้นนี่จะเห็นหน้าต่างปิดตลอดนะคะ แล้วก็ชั้นบน ชั้น2ชั้น3ชั้น4นี่ก็หน้าต่างก็ปิดนะคะ ก็เลยเอ๊ะมีคนอยู่หรือเปล่า ทีนี้ขาขึ้นเนี่ยเป็นกลางคืน พี่สาวตุ้มเคยพูดว่าจะมาพิสูจน์ตอนกลางคืน เพราะฉะนั้น คืนนี้พี่สาวตุ้มจะผ่านตรงนั้นแล้วก็จะพิสูจน์ดู การพิสูจน์ก็คือจะมีไฟหรือเปล่า ถ้ามีไฟเปิดด้านใน ก็แสดงว่ามีคนอยู่นะคะ แต่ว่าพี่สาวตุ้มไม่เคยเห็นคนออกมาเดินเพ่นพ่านหรือว่าเปิดหน้าต่างหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ พี่สาวตุ้มผ่านทั้งนั้นบ่อยนะคะ ก็เลย อยากจะ รู้จริงๆว่าจะมีใครอยู่พักอาศัยอยู่หรือเปล่านะคะ วิวทางทะเลสาบก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่ว่าก็จะมืดหน่อยนะ พี่สาวตุ้มต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ถ้าหากว่า อุ๊ย มองอะไรไม่เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแสงไฟบ้างนะคะ ก็มีสวนดอกไม้ พี่สาวตุ้มก็มาชมดอกไม้ตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวพี่สาวตุ้มจะผ่านไปด้านบนเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าคฤหาสน์หลังนั้น จะมีคนพักอาศัยอยู่หรือเปล่า สำหรับคลิปนี้พี่สาวตุ้มก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป สวยๆที่จะตามมานะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ